ก่อนจะมาดูผมสุ่มเพื่อนๆช่วยดูหน่อยครับ ระหว่าง skin ปิงตี้ธรรมดา นี่คือร่างธรรมดา กับร่าง skin ผมควรเลือกแบบไหนดี สวัสดี my friend สวัสดี good luck มาพร้อมพายุกันเลยทีเดียว พอเกมรู้ว่าพายุน้ำเต้ากำลังมา เฮ้ย ไม่ใช่พายุบัวลอยมา เกมก็เอาพายุน้ำแข็งเข้ามาเลยครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะเป็นตัวละครใหม่นะครับ ก็คือน้ำแข็งเหมัน หรือเรียกว่าปิงตี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆ ปิงตี้มาพร้อมกับตั๋วจิตนะครับ มาทั้งตั๋วจิตฟ้าและจิตส้มเลยนะครับ คือใครจะทำจิต8เนี่ยคือง่ายมากๆนะครับ วันนี้นะครับผมมีตั๋วอยู่2060 ใบ เพื่อไม่เป็นการรีรอ ผมจะใช้สูตรผมเลยนะครับ เปิดก่อน1ใบ คลิปนี้เป็นตัวสุ่มตัวละคร ผมไม่อยากให้มันยาวเกินไป เพราะผมอยาก5แดงไวๆ ผมเลยใส่ใจกับการสุ่ม ผมก็เลยจัดการสุ่มไปเลยครับเพื่อนแต่มันไม่มีแบบกดข้ามไง มันช้าแบบสุ่มอ่ะ โอ้ยคิดว่าจะมาใบแรกเลย มา เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับเพื่อนๆผมลืมบอกนะครับ กิจกรรมที่แล้วเนี่ย ผมมีไอเทมสวองหมาอันนี้นะครับ ก็มันไม่รู้ช่วยอะไรบ้างนะ แต่ตอนนี้ก็ขอให้มันออกก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขอพาเพื่อนๆมาดูก่อน <coughs> นี่ครับเพื่อนๆไอเทมนะครับ จากการันตี 400 เหลือ 360 นะครับ ลดมา 40 ใบ แล้วก็พร้อมลดเนี่ยพร้อมช่วยเปอร์เซ็นต์ drop คูณ 2 นะครับ แล้วก็ลด 40 ใบเหลือ 360 สุ่ม เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะออก 360 สุ่มพอดีหรือเปล่า หรือว่าจะออกก่อนนะครับ ซึ่งกิจกรรมก่อนของ skin แมวอ่ะ ผมก็มี 1 ชิ้น ไม่ออก มีธรรมะอะไรไม่รู้ แต่มันลดการตีไป 40 สุ่มก็ลดไปเยอะนะครับ แต่ว่ามันไม่ออกก็คือมันไม่ออกไง เนี่ยมันไม่ออกอ่ะ มันไม่ออกอ่ะครับเพื่อนๆ ผมหัวร้อนเอ้ย มาแล้วครับเพื่อนๆ มาแล้วครับเพื่อนๆ ปิงตี้ราชาเหมันเยอะแมงปองทมิน เอาไปเรื่อยชื่อนะครับก็คือวิญญาณยุทธพญาแมงป่อง เอ้ยพญาแมงป่องน้ำแข็งมรกตนะครับ ว้าว ได้กี่สุ่มอ่ะ ได้ตอน 50 สุ่มพร้อมไอเทมทำงานเนอะไอเทมผมรอบนี้ทำงานว่ะแต่ใจผมอยากได้ตอน skin แมวนะครับ คือถ้าผมได้ตอน skin แมวอ่ะโคตรเท่เลย มาอีกไหม มาอีกไหม ไม่มานะครับ ไม่มา มาเยี่ยนนะ โอเค ผมก็จะพยายามสุ่มให้มันได้เยอะที่สุดนะครับ อันนี้50สุ่มแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมสุ่มอีก40สุ่มนะครับ40สุ่มเพื่อมาเปิดตัวละครก่อนเผื่อว่าจะได้สัก4ดาวเหลืองก่อนนะครับ ให้มันได้สัก4ดาวเหลืองก่อนเราจะได้ไปต่อแบบสบายๆหน่อย เราไปต่อครับ ก็คือเนี่ยการันตีรอบต่อไปของผมก็จะเป็น450นะ ก็ไม่รู้ว่าผมจะสุ่มถึง450หรือเปล่า คือถ้ามันไม่ออกผมก็ พอแต่ใจผมอยากให้ออกสัก 2-3 ตัว เนี่ยมันไม่ออก คือถ้ามันออกสัก 2-3 ตัวนี่จะดีมากๆตอนนี้ก็ครบร้อยแล้ว โอเคครับ ผมอยากให้ออกอีก1ตัวแต่ผมจะไม่เอาตัวจิตนะครับเพราะว่าผมไม่สนับสนุนการใช้ตัวจิตสักเท่าไหร่ ผมต้องการแค่ตัวละครปิงตี้เสือหลง มาไหม ไม่มาครับผมมาเป็นอ้วนไฟนะครับโอ้โหยับเยินเลย เหงื่อตกควยไหลเลยเฮ้ยไม่ใช่เหงื่อตกใครไหลเฮ้ยถูกแล้วเฮ้มาครับเพื่อน เรามาดูนะตั๋ว 2,500 ใบของผมจะเหลือกี่ใบนะครับ เรามาดูโลที่2กัน คือถ้าโลที่2ออกตอน440 450ผมก็โอเคผมก็สุ่มต่อนะครับแต่จะไปสุ่ม 30% นะครับ เราสุ่มแค่รายวันก่อนก็พอเพราะว่า ปิงตี้เนี่ยผมต้อง save งบนะครับเพราะตัวละครในอนาคตเนี่ยมันจะมากันถี่มากเลยครับเพื่อนๆตัวละครเนี่ยมาแบบติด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 กันเลยอ่ะเราห้ามประมาทนะครับเพราะฉะนั้นผมมีตั๋ว 2,000 ใบก็จริงแต่ผมจะบริหารตั๋วให้ดีที่สุดนะครับ ส่วนใครมีตั๋วเยอะตั๋วน้อยก็พยายามบริหารกันดีๆนะครับเพื่อนๆ เห็นไหม พอสุ่มแล้วมันไม่มาครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราขอมาดูไอ้นี่กันก่อน ชิ้นแรกเป็นอะไร ชิ้นแรกมีตั๋วจิตแดงนะครับ3ชิ้นนี้เลือกอะไรดีสุดให้เลือกจิตแดงครับจิตแดง30ใบมีค่ามากๆครับเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นกระดูกแขนนะครับ230สุ่มนะครับ เอฟเฟกต์อัปเกรด crit dam ความหนาวเหน็บเพิ่มขึ้น 20% เป้าหมายที่อยู่ในหนาวเหน็บนะครับจะได้รับ crit dam ท้ายสุดจากความหนาวเหน็บเพิ่มขึ้น 50% ใน turn แรกของการต่อสู้เมื่อได้รับหนาวเหน็บความหนาวทั้งหมดจะได้รับขึ้น2ชั้นอันนี้ก็คงต้องไปดูที่ skill ของมันนะครับ ส่วนลำตัวนะครับก็จะเป็นทุกครั้งที่ skill โจมตีของปิงตี้จักรพรรดิแห่งความน้ำแข็งสัมผัสโดนศัตรู1คน damage ท้ายสุดจะเพิ่มขึ้น 20% ทุกครั้งที่จักรพรรดิน้ำแข็ง มะเหงือกแดง ทำลายน้ำแข็งของศัตรูได้คีแดมท้ายสุดเพิ่ม 20% หากศัตรูทั้งหมดอยู่ในสถานะหนาวเหน็บคลิปแดงจะเพิ่มขึ้น 200% ว้าว คือเรียกว่าทำตุ้มเดียวก็ตุยหมดอ่ะ 200% อ่ะมันแรงนะครับ ตัวละครปิงตี้เนี่ยก็จะมีแขนฟิวชั่นเป็นชิ้นแรกเลยนะครับ ใครที่ได้ก็ดวงดี ใครที่ไม่ได้ก็จบเลยนะครับ เพราะว่าแขนฟิวชั่นอันแรกของปิงตี้ทำให้ตัวละครปิงตี้เล่นง่ายขึ้นนะครับ ก็คงจะไม่ออกเลยมั้ง คือผมขออีกตัวเดียวอ่ะ คือถ้าออกอีกตัวเดียวผมก็คือผมไม่ซีเรียสเลย ผมจะไปสุ่มตู้ 30% แล้วนะครับ ออกไหม ไม่ออกนะ เห็นไหม เกลือเกลือเลยครับเพื่อนๆ มีใครเกลือแบบผมบ้าง ออกไวเพราะไอเทมแต่ไม่ออกเลยอีกต่อไปครับ โอ้โห อย่างเกลือ มา มันก็ไม่ออกนะ คืออันนี้ผมว่าการตี 440 แล้วผมเจ็บหนักแน่เลย โอเค ก็การตี 440 จริงๆนะครับ งั้นเดี๋ยวเราขอเปลี่ยนหน่อย ตัวนี้ไม่เท่ มันเป็นคนละฝั่งกัน งั้นเราต้องเอาตัวละครภาค2ครับ ตัวละครภาค2ก็คือตัวละครเซียวเซียว มา ใช่เปล่าวะ ภาค2แหละ จำไม่ผิด <laughs> มาครับเพื่อนๆ ตอนนี้เหลือ 1,800 ใบแล้วนะครับ รีบสุ่มรีบจบครับ ไม่อยากรอนาน เพราะสุ่มตัวละคร 400 ใบเนี่ย ใช้เวลาถึง 10 นาทีกันเลยครับเพื่อนๆ โอ้เย่ ขออีกตัวหนึ่ง ขอแค่ 4 ดาวเหลืองก็พอ โอเคครับเพื่อนๆ มาแล้วครับ เรียกได้ว่า 4 ดาวเหลืองผมก็พอใจแล้วนะครับ ว้าว ตอนนี้ผมสุ่มไป 270 อีก 50 สุ่มนะครับ คือผมเอาแค่ 320 สุ่ม ผมจะไม่เอาเกินนั้นเลย ผมจะไปสุ่ม 30% แต่เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะ ผมเนี่ยมือไวแน่นอนครับ โอเค คิดว่ามาวะ คิดว่ามาอีกตัวหนึ่ง 1 ใบนะครับ 2 ใบไหมครับ อือหือ 2 เลยครับเพื่อนๆ 3 ครับ ไม่น่ามา 4 ครับ รอบสุดท้ายครับเพื่อนๆ ผมบอกเลยต่อให้ผมมีตั๋วเยอะผมก็ต้องประหยัดนะครับ ปึ้ง ไม่มาครับ โอเค ถ้าเกิดไม่มาเราก็ประหยัดไว้แค่นี้นะครับ จาก 2,050 ใบเหลือ 1,739 ใบนะครับ และที่สำคัญคือผมสามารถมาปรับสุ่มตรงนี้ได้ด้วยฟรี 1 อัน นี่ ผมมีตั๋วฟรีจากไอเทมนะครับ เพื่อนๆดู อันนี้มี 1 กับมี 2 นะ ผมจะสุ่มไป 1 ครับ ถ้าเกิดปิงตี้ออกไวเนี่ยคือโอ้โหโคตรดวงดีอ่ะ โอ้อันแรกเลยไหม อันแรกเลยไหม ถึง มันไม่ออกเลยครับเพื่อนๆ แต่เนี่ย ใครที่ว่าไม่รีบนะครับ ให้มาสุ่มเปอร์ 30% รายวัน ผมขออัพให้ดูก่อน นี่เลยครับเพื่อนๆ ตัวละครปิงตี้นะครับ ว้าว ตอนนี้ผมก็4ดาวเหลืองแล้ว แต่เดี๋ยวผมขอสุ่มก่อนนะครับ สุ่ม 30% อ๋อ นี่ก่อนที่เราจะมาสุ่มนะครับ เรามาดูอันนี้ก่อน อันนี้นะครับได้ตั๋วฟรี 10 ใบนะครับ ให้เราใช้ตั๋วฟรีจากอันนี้ ในการสุ่ม 30% นะครับ ไม่ต้องรีบนะ และเมื่อเราสุ่มไม่ออกนะครับ เราก็ทำการ ใช้เศษอัพดาวนะครับ อันนี้ผมชี้แนวทางนะ เพื่อนๆคงรู้อยู่แล้วแหละ มาจะมาไหม ไม่น่ามาเพราะชื่อไม่ขึ้น <coughs> โอเค ปึ้ง เห็นไหมครับเพื่อนๆ ไม่มาครับ เดี๋ยวผมจะยัดเศษไปก่อนนะครับ สูตรผมจะยัดเศษไปที่2แดงนะครับ ใครจะทำกี่แดงก็ได้ แต่ผมมีของเยอะนะครับ ผมเลยไม่ค่อยซีเรียส ส่วนเพื่อนๆที่ยังไม่มีของก็แล้วแต่ชอบนะครับ ยัดไปเลยครับ 100นะครับ เป็น5แดงครับ เดี๋ยวผมจะยัดเป็นแค่1แดงนะครับ 1แดง จริงๆผมก็ยัดเป็น3แดงได้เลยครับเอา3แดงไอ้2แดงเลยละกัน โอเค ลวกๆเลยนะ ยัดเศษอย่างเดียว ทำทรงดวงดีแต่ที่ไหนได้ยัดเศษ <laughs> โอเคครับเพื่อนๆเราก็ได้รับของฟรีนะครับ นี่สายใยคือจริงๆยัดเศษเป็น5เหลืองก็พอนะครับ เพื่อเอาสายใย1แดงเป็นตั๋ว25ใบนะครับ2แดงเป็นตั๋ว50ใบ ก็เรียกว่าได้เพิ่มมาประมาณกี่ใบวะ เนี่ย50ใบ เป็น75ใบ เป็น80 90ใบนะครับ แล้วสายใยเนี่ยสำคัญมากนะครับ สายใยเพื่อนๆควรเอานะครับ ให้ตัวละคร5เหลืองมา ตอนนี้เรามี90ใบครับ เดี๋ยวเรามาสุ่มกันว่าจะออกหรือเปล่านะครับ กับ พญาน้ำแข็งเหมัน มา ออกไหม มันต้องออกดิวะ นี่มันสูงสุด 30% เลยนะเว้ย ออกไหมออก ออกไหมออกไหมออกไม่เป็นไร คือผมบอกเลยนะครับ เศษที่มันได้มาจากไอเนี้ยเนี่ยที่ว่าเป็น500เศษอะไรอย่างเงี้ย60เศษนะครับ ในการอัพของรางวัลอะให้เก็บเอาไว้นะ เพราะว่าเราจะได้ซื้อของที่จำเป็นนะครับ ในอนาคต ไม่ออกนะ ดูเหมือนว่าจะไม่ออก โอ้โห มาไหม เหนื่อยแล้วนะ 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 ไม่ออกอีกเหรอ เหมือนจะเกินแล้วนะ เหมือนจะเกินงบแล้วนะ มาไหมจ๊ะ รอบสุดท้ายครับ ขอให้มา ขอให้มา เรือเปรี้ยง โอ้โห ไม่มา จบเลย ตอนนี้เริ่มเหงื่อไหลแล้วครับเพื่อนๆ ตอนนี้เริ่มเหงื่อไหล เหลือกี่ใบ เหลือ19ใบนะครับ19ใบยังสุ่มได้อีก2รอบนะ มา เดี๋ยวเรามาดูกัน2รอบจะออกหรือเปล่า คือเนี่ยบางคนมันไม่ออกครับ พอมันไม่ออกมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ หัวร้อนครับ เหมือนผมเนี่ยหัวร้อน แต่ผมสามารถทำ5แดงได้ภายในวันแรกเลยนะ ผมย้ำเลย แต่ผมไม่ค่อยรีบเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ โอ้โห จบเลย ขอออกอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวไปยัดเศษให้เป็น3แดงอะ เนี่ย พอทีเนี้ยตั๋วฟรีก็หมดแล้วเห็นไหมครับเราก็เริ่มจะใจร้อนแล้วแต่พอเราใจร้อนครับเราใจร้อนไม่ได้ครับ เดี๋ยวเราขอไปยัดเศษกันต่อครับ แบบเครื่องมันอุ่นไง เครื่องมันอุ่นไงอยากได้5แดงวันแรกไง เหลือกี่ใบอะ200 200เป็น 1,000 ยัดแค่100พอเอาแค่3แดง เอ้ย เอาไปเลยไปเอาไป3แดงเลยเอา เอา3แดงเลย เอาให้สุดเอาให้สุด ปิดจ็อบเลย ระดับนี้แหละเอาให้สุดปิดจ็อบเลย ได้ฟรีอีก50ใบนะครับแล้วก็เมื่อเป็นสีแดงก็ได้อีก50ใบ มาเรามาสุ่มกันครับเพื่อนๆ50ใบสุดท้ายนะครับ เรียกได้ผมก็คงจะปิดจ็อบวันนี้แค่3แดงแต่ว่าวันต่อไปผมก็คงจะ5แดงแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นผมขอ ลุย1ครั้งกันต่อ มาเพื่อนๆคิดว่ามันจะมาไหมครับตู้ 30% หลุดเลทครับ ถ้าพูดสั้นๆคือตู้ 30% หลุดเลท คือผมบอกเลยนะเพื่อนๆผมจะไม่พยายามใช้ตั๋วจริงเลยนะผมจะเก็บตั๋วจริงเอาไว้นะครับ <coughs> โอ้ยมาแล้วครับเพื่อนๆว้าวเห็นไหม ตั๋วจริงผมยังเหลือเท่าเดิมนะครับ 1,750 เท่าเดิมแต่ว่าผมมีตั๋วฟรีเหลืออยู่อีก29ใบไว้รอสุ่มพรุ่งนี้นะครับถ้าเกิดผมสุ่มพรุ่งนี้ก็ คือถ้าเอาจริงๆอะผมสามารถยัดเศษแล้วก็สุ่มได้เลยอะ แต่ผมไม่อยากยัดเศษแล้วนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเพราะเดี๋ยวจะไปลงเสียพงเสียไปอีกตอนนี้ผมก็ปิดจ็อบกิจอยู่ที่3แดงนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดใจไว้ด้วยแล้วเราไปเจอต่อกิจสุ่มต่างๆนะครับ